ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง liewpanisa นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแต่งหน้าลุคนี้เลยเป็นลุค Cherry Makeup นะคะ หรือว่าเป็นลุค cool tone นั่นเอง อันนี้คือหลิวได้รับเครื่องสำอางมาจาก ESPOIR นะคะ ขอบคุณทาง ESPOIR ด้วยนะคะ ที่ส่งเครื่องสำอางมาให้ลองใช้ ทุกคนจะให้ดู finish คือแต่งไปก็รู้สึกว่าว้าวไป เพราะว่าผิวสวยมากแล้วก็ปกติอะหลิวไม่ค่อยได้แต่งโทนแบบ cool tone ขนาดนั้นนะคะ ปกติก็คือจะแบบแค่แก้มที่มีความสีชมพูอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือได้ลองงานตางานปากงานอะไรคือชอบมากๆ แล้วก็แต่งง่ายกว่าที่คิดไว้มากๆเลยนะคะนี่ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งหน้ากันเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงขั้นตอน step แรกกันเลยนะคะ ก็คืองานผิวก่อนนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะลงคอนซีลเลอร์ก่อน คอนซีลเลอร์ที่วันนี้จะใช้นะคะ ก็จะเป็นของ Hourglass อันนี้ก็คือจะปกปิดใต้ตาได้ดีมากๆ อันนี้คือหลิวมีรอยสิวต่างๆนะคะ เพราะว่าหลิวเพิ่งไปกดสิวมา จากนั้นเราก็จะใช้พัฟ cushion นะคะ เพื่อเป็นการตบคอนซีลเลอร์อีกทีให้มันเข้าผิวไปเลย ซึ่งลุควันนี้นะคะก็คือ Cherry Look ใช่ไหม เอา inspiration มาจากลุคของน้องหนาวนะคะ อยากให้มันสามารถแต่งออกไปข้างนอกได้ด้วยเนี่ย แล้วก็พยายามกดกดกดคอนซีลเลอร์ ซึ่งลุคนี้นะคะ เราก็อยากได้ความผิวแบบผิวกระจก ผิว glow glow ฉ่ำๆนะคะ cushion ที่หลิวใช้วันนี้เนี่ยก็คือ ESPOIR ตลับทองอันนี้นั่นเอง
ESPOIR Be Glow Cushion อันนี้สี 20 วานิลา ใครที่ชอบงานผิวฉ่ำๆ glow glow เหมือนมีน้ำอยู่บนผิวแนะนำเป็นสูตรนี้เลย บอกเลยว่าผิวสวยมาก
จริงๆนะคะหลิวมีทั้ง2ตลับเลยเนี่ยคือหลิวว่าซื้อมาเองนะคะ อันนี้หลิวเคยรีวิวอยู่ในคลิป Favorite แล้วเป็น cushion matte อันดับหนึ่งในดวงใจของหลิวเลย คือหลิวว่าชอบเนื้อเขามากๆนะคะ มีความแบบ matte กำมะหยี่แบบ velvet แต่ว่าเนื้อเนี่ยไม่แห้งหน้าเลย แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยสวยมากๆนี่นะคะ คือตัวเนี้ยยิ่งใช้ยิ่งผิวสวยจริงๆ แล้วคือผิวคือให้ความผิวมากๆ อันเนี้ยคือแบบเป็น cushion โนหนึ่งในดวงใจเลยนะคะอันเนี้ยคือใช้ refill หมดไปแล้ว1ตลับด้วยหลิวจะมารีวิวเป็นตัวแบบสุด glow ให้ทุกคนดูนะคะ จริงๆ สูตรเนี้ยนะคะ เขาจะเป็นสูตรที่ชื่อว่า Be Glow เขาจะให้ผิวฉ่ำ glow มีความงานผิวมากๆ ใครที่แบบชอบผิว glow glow ผิวเหมือนมีน้ำนะคะ ก็คือแนะนำให้ลองสูตรนี้เลย กดลงไปนะคะ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมมาตรงนี้ด้วย คือเทคนิคการลง cushion อะเขาบอกว่าให้ลงจากกรอบหน้าแล้วค่อยๆไล่เข้ามานะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูเปรียบเทียบกันครึ่งหน้า Before กับ after นะคะ ดูฉ่ำ glow มากๆ แต่ว่าก็ยังดูเป็นผิวเราอยู่นะคะ แถมตัวนี้นะคะยังมีเทคโนโลยี Triple Layer นะคะ เพื่อสร้างชั้นฟิล์มขึ้นมา เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยให้กันน้ำกันเหงื่อได้ดีขึ้นมากๆ ใครที่แบบผิวแห้งอ่ะต้อง love ตัวนี้แน่นอน เนี่ยทุกคนดูผิวฉ่ำมาก พัฟเขามีทรงเป็นรูปทรงหยดน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้แบบเกลี่ยเข้าร่องเนี้ยได้ง่ายมากๆ แล้วก็แบบเนี่ยตามร่องปากอะไรอย่างงี้ร่องจมูกก็คือเข้าได้ทุกซอกนะคะ หน้าผากก็คือเข้าได้หมดเลย ส่วน cushion เนื้อเนี้ยเหมาะกับคนที่ชอบแต่งหน้าแบบ dewy นะคะ ใครที่แบบรู้สึกว่าต้องการให้ผิวมีความแบบอิ่มน้ำ dewy dewy เล่นแสงอะไรเงี้ย คือบอกเลยว่าสูตรเนี้ยถูกใจแน่นอน ให้ดูเลยว่าผิวคือ glow มากๆ ตัวนี้นะคะเขายังช่วยเบลอรูขุมขนด้วยเนี่ย คือผิวฉ่ำเหมือนกระจกเลย
ต่อไปเป็นงานคิ้วของ ESPOIR นะคะ มีทั้งที่เขียนคิ้วแล้วก็ที่ย้อมคิ้วเลย อันนี้packaging สวยมาก
ก็เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วรอกัน packaging อ่ะคือจึ้งมากแล้วก็มีความแบบน่าสนใจมากๆนะคะหรือไม่เคยเห็นดินสอเขียนคิ้วที่ไหนเนี่ยที่เป็นรูปทรงแบบนี้เลย อันนี้เขาก็จะให้มาทั้งหมด2หัวนะคะ เป็นหัวแบบปัดคิ้วแบบนี้อันนึง แล้วก็อีกด้านก็จะเป็นที่เขียนคิ้วปกติเลย แต่ที่พิเศษนะคะก็คือหัวที่เขียนคิ้วของเขาเนี่ยจะมีความเป็นสามเหลี่ยมหัวตัดนะคะทำให้เขียนง่ายแล้วก็ทำให้เขียนคิ้วเนี่ยคมมากยิ่งขึ้น คือหรือว่าใช้ทุกวันแบบสภาพคือใช้ทุกวันจริงๆ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเติมหัวนิดนึง นี่ดูคิ้วคมมาก นี่นะคะหลิวจะชอบเขียนหางยาวๆมากเลยตอนนี้ นี่นะคะ อันนี้คือแบบให้งานคิ้วที่แบบธรรมชาติแล้วก็มีความแบบเหมาะกับทุกวันนะเขียนง่ายมากๆนะคะ ใครที่รู้สึกว่าแบบเขียนวาดคิ้วเกินไปหน่อยก็เอาแปรงที่มีคอนซีลเลอร์นะคะ มาแบบทาข้างใต้อะไรอย่างนี้ก็จะช่วยให้มันแบบกริบยิ่งขึ้น แต่ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าคิ้วน้องหนาวเนี่ยมีความอ่อนกว่ามากๆ แล้วก็เดี๋ยวเราอยากจะย้อมคิ้วให้มันอ่อนกว่าผม1เฉดนะคะ ถ้าแบบเราย้อมคิ้วให้ดูอ่อนกว่าผมเนี่ยมันก็จะดูละมุนขึ้น เขาเฉียงขึ้น 15 องศานะคะทำให้แบบปัดคิ้วง่ายขึ้นมากๆ ใครที่ชอบปัดคิ้วเนี่ย อันนี้คือปัดได้แล้วก็ไม่โป๊ะแน่นอน คือปัดง่ายมากๆเนี่ย คือแปรงอะหัวงอแล้วก็ใช้ถนัดมือมากๆ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ดูย้อมคิ้วนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันต้องปัดขึ้นปะ น่าจะต้องปัดขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะ นี่นะคะ ปัดแล้วเรียบร้อย มันก็ดูแบบ soft ลงเฉดนึงต่อไปก็จะเป็นงานตานะคะ งานตาเนี่ยหลิวก็จะใช้ palette ของ ESPOIR นั่นเองตลับนี้นะคะ
ESPOIR Real Eye Palette All New สี Hush Cherry Bomb นะคะ อันนี้เป็นสี cool tone ที่สวยมากๆ สีเหมือนเชอร์รี่เลย เหมาะกับทุกลุคเลย ไม่ว่าจะเป็นลุคสบายๆ ลุคไปเที่ยวหรือลุคออกงาน ใครเป็นสาย cool tone ห้ามพลาด palette นี้เลย อันนี้เป็นสวอตสีแบบแสงสด แล้วก็ไม่แต่งสี no filter pigment ของเนื้อดีมากๆ
นี่เป็นสีเชอร์รี่เลยรู้สึกว่าเขาจัดโทนสีมาเหมาะกับชาว cool tone มากๆนะคะ ดูมีความแบบชมพู ม่วง glitter ม่วง ชมพูเข้มอะไรอย่างงี้ คือชอบมาก แล้วก็เดี๋ยวหลิวจะเริ่มลงจากสีอ่อนก่อนนะคะ สีอ่อนที่สุดอันนี้ อันนี้ก็จะทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะ แต่สีมันก็จะเป็น feel อ่อนๆ ได้แล้ว แล้วก็ลงให้มัน ลงมาเชื่อมต่อตรงด้านล่างตาด้วย ตรงนี้นิดเดียวพอ นี่นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วชั้นแรกนะคะ ต่อมาก็จะเอาสีนี้ลงก็ลงให้ทั่วเหมือนกัน แต่ก็ไม่ต้องทั่วเหมือนอันที่แล้วนะคะ ให้มันแบบน้อยลงมานิดนึง ประมาณแบบอยู่บริเวณตาประมาณนี้พอ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วแต่งตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะว่า รูปตาของแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหน อย่างหลิวเนี่ยเป็นคนตาชั้นเดียว มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็นอะไรมากเท่าไหร่เวลาแต่งตานะคะ อาจจะต้องแบบ เขียนให้มันออกมาฟุ้งๆนิดนึง เพราะเวลาเราลืมตาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ยหลิวก็จะประมาณนี้นะคะ จะใช้เป็นสีนี้นะคะ ชมพูอันล่างสุด เพื่อลงให้มันใกล้ๆกับ ตาแบบเนี้ย เนี่ยประมาณนี้นะคะ ลงให้มันชิดๆตา เราจะใช้เปลี่ยนมาใช้แป้งหัวแบบนี้นะคะ หัวเล็กๆแบบนี้ ในการจิ้มสีนี้นะคะ ลงใต้ตา ลงใต้ตานะคะ เหมือนทำ dolly eye เลยทุกคน แต่ว่าไม่ได้ทำ dolly eye นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นิดนึง เราจะจิ้มสีนี้ สีที่เข้มที่สุดนะคะ ในการลงแค่หางตานะทุกคน ลากให้มันมาแบบ smooth ต่อกัน นี่แค่ตรงนี้พอนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีความแบบติดชมพูมากๆเลย เนี่ยแปรงที่หัวพุ่มแบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะทำให้กระจายสีได้ดี จะจิ้มสีเข้มที่สุดก่อนนะทุกคน เราจะลงตาข้างบนนิดเดียวพอ ตรงกลางนะคะ นิด นิดเดียวแบบนิดเดียวเลยอะ glitter นะคะ เดี๋ยวเราจะทา2อันนี้นะคะ เราจะทาอันนี้บนเปลือกตาเราอันนึงนิดเดียว ลงใต้ตานะคะ ใช้แป้งหัวแบบนี้ในการลงเราจะใช้สีม่วงนะคะ อันนี้แล้วก็อันนี้ผสมกันในการลงใต้ตา เป็นม่วงแบบ aespa มาก เดี๋ยวมาลงแก้มกันวันนี้จะใช้แก้มเป็นของ 3CE นะคะ เพราะว่าอยากได้ความ cool tone ใช้สีชมพูนี้ ก็ลงไปเลย บริเวณหน้าแก้มนะคะ นี่ นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวกรีดตานะคะ ซึ่งในภาพอ่ะเขาจะกรีดด้วยสีดำ แต่หลิวเป็นคนที่กรีดสีดำแล้วตามันจะแบบค่อนข้างดูดุหลิวก็เลยจะใช้เป็นสีน้ำตาลอันนี้นะคะ ในการกรีด inliner แล้วก็ลากอายไลเนอร์ออกมา ก็จะใช้เป็นช่องนี้นะคะ แล้วก็กับแปรงแบบนี้ จริงๆมันคือแปรงทำ dolly eye ที่ดีมากๆ แต่หลิวชอบเอามากรีดตามากนะคะหลิวรู้สึกว่ามันได้แบบตำแหน่งที่ดีมาก ก็แต้มลงไปเลยนะ นี่เห็นไหมทุกคน เส้นคือกริบมาก แปรงมันดีมากอะทุกคนเนี่ยจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ คือแปรงแบบดีมากๆ มันแล้วรับถูกมากอะ เหมาะกับอายไลเนอร์แบบโอ้ใช่เลยสวยมาก ต่อมาจะมาใช้ contour อันนี้เป็นสี Illuminator นะคะ เป็นสีใหม่ มันจะมีความอมเทาด้านบน แล้วก็ติดน้ำตาลข้างล่างเนาะ เดี๋ยวจะใช้ข้างล่างนะคะ ในการ contour กรอบหน้า ขอออกแค่นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ contour จมูกเนี่ยจะใช้เป็นของลาการ์ดเหมือนเดิมเลย อันนี้คือชอบมาก อยากให้เขาทำแบบแท่ง contour เดียวออกมา มันใช้งานง่ายมากๆนะ contour ไปตามที่เราต้องการเลย คือติด contour จมูกมาก คือจริงๆว่าก่อนอะ contour ไม่ค่อยเป็นนะ แต่ว่าพอ contour เริ่มแบบพอเริ่มเข้าใจอะก็คือ contour ฉ่ำมาก เดี๋ยวเราจะใช้ cushion นั่นแหละทุกคนมาเพื่อลงตรงจมูกตรงนี้นิดนึงนะ ให้มันแบบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร ให้มันขาวขึ้นนิดนึง นี่ เหมือนเดิมนะคะใช้ไม่หมดสักทีอะต่อมานะคะ เดี๋ยวจะมาติดขนตาปลอมกันหรือใช้เป็นขนตาแบบนี้อาจจะแบบไม่ได้ตรงเล็บแต่ว่าตาหรือว่าเหมาะกับขนตาแบบนี้มากกว่านะคะ ตัดขนตาให้พอดีกับความยาวตานะคะ ของแต่ละคนอะไรเงี้ยเราก็จะยาวไม่เท่ากันเราก็ต้องตัดอย่างหลิวเนี้ยก็จะต้องตัดออกไปประมาณ2บล็อกฝั่งนึงแล้วก็อีก2บล็อกอีกฝั่งนึงนะคะ เนี่ยหลิวจะใช้ยาวประมาณนี้นะคะในการติดลงไปแล้วก็ทาบไปก่อนว่ามันพอดีไหมแบบว่าถ้ายาวเกินไปเนี่ยเราก็ตัดออกนะคะใช้กาวติดขนตาของ Cosluxe นะคะ อันนี้ดีมากติดทั้งวันไม่หลุดเลย แบบ ติดอยู่ทนมากๆนี่หลิวซื้อใน EVEANDBOY นะคะ ก็ เป่าแบบหนึ่ง นี่นะคะ นี่ขนตาคือจึ้งมาก มันจะมีความยาวๆออกมาแบบแพรมๆ ซึ่งมันจะทำให้ตาเราโตขึ้นมาก ดูสองฝั่ง เห็นไหมว่ามันจะทำให้ตาเราโตขึ้นมาก ติดอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย นี่นะคะ เห็นไหมว่าตาหลิวแบบไม่เท่ากันมากๆ เวลาติดอะยังมองออกมาไม่เท่ากันเลย ติดขนตาเรียบร้อยนะคะ อาจจะยังเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่เรารอมันแห้งนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราตัดขนตานะคะ นี่ได้แล้วประมาณนี้สุดท้ายแล้วทุกคนจะเป็นงานลิปของเรานั่นเอง คือปากซีดมานานมากแล้วก็อึดอัดมากที่ปากซีดนะคะหลิวก็จะใช้ลิปของ ESPOIR เหมือนเดิม
ESPOIR Couture Lip Tint Glaze อันนี้หลิวมีสวอตด้วยกันทั้งหมด 3 เบอร์เลย มีทั้ง 05 06 แล้วก็ 08 นะคะ 08 นะคะ จะมีความแดงๆก่ำๆเหมือนสีเชอรี่เลย อันนี้ลองแบบ blend สีให้ดูนะคะ ว่าเนื้อมีความฉ่ำมากๆ แล้วก็แต่ละสีเวลา blend ออกมาเนี่ย มันจะไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับตอนที่หลิวทาให้ดูนะคะ อันนี้คือหลิวก็คือกดน้ำหนักลงไปเยอะๆ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นสีชัดๆเลยเนี่ย เวลา blend ออกมาก็คือทาบนปากสวยมากๆ อันนี้ให้ดูแบบแสงสดนะคะ อันนี้ไม่ได้แต่งสีเลย เป็นแสงที่เข้ามาจากหน้าต่างห้องเลยนะคะ อันนี้คือหลิวล้างด้วย CeraVe นะคะ คือยังทิ้ง stain ไว้อีกติดทนมากๆ
คือจะบอกว่าตัวเนี้ยติดทนมาก ติดทนแบบเนี้ยขนาดหลิวใช้ CeraVe ล้างคือยังไม่หมดอันนั้นนะคือไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายนะคะ แต่ว่าคือไปล้างแล้วมันตลกมากเพราะมันไม่ออกอะทุกคนจนแบบหลิวต้องใช้อยู่แบบ 3-4 รอบอะไรเงี้ยถึงจะติดทนนะคะ ใช้เป็นสีที่ชื่อว่าโรซ่าก่อนนิดนึงนิดเดียว blend ออกมานิดนึง เนี่ยอายแค่นิดเดียวนะคะ นี่อันนี้ จริงๆแค่ลงสีเนี้ยก็สวยแล้วทุกคนดู แล้วมีความฉ่ำมาก คือฉ่ำมากจริงๆอ่ะดูดิ เนี่ย โอ้ยสวยมาก เนี่ยทุกคนคือถูกวิธีการทำให้แบบทาลิปได้ง่ายนะคะ ก็คือลง พวกลิปบำรุงหรือว่าลิปมันเนี่ยก่อนแต่งหน้า เนี่ยคือทุกคนดูสวยมาก เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะลุค Cherry Makeup ของเรา ทุกคนคือลิปสี Smoke เนี่ยมันสวยจริงๆ อันเนี้ยคือยังมองสีลิปตัวเองอยู่เลยว่ามันแบบจึ้งมากอะเนี่ยแล้วเราก็แบบเติมได้เรื่อยๆ มันไม่ได้เป็นสีที่แบบน่ากลัวขนาดนั้นทุกคน เนี่ย สวยมากจริงๆเอามาทาแก้มก็น่าจะสวยเหมือนกันนะ โอเคสำหรับลุค Cherry Makeup นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้ก็คือแต่งตามได้ง่ายๆมากๆนะคะ แล้วก็งานผิวคือผิวฉ่ำมาก ดูแบบมีความสุขภาพดีมากๆนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็บ๊ายบาย